มาตามกลิ่นมาท่านผู้ชมมันบอกเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมไอ้ตาเดียวนี่หว่าท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวไอ้ตัวนี้ประสบการณ์ล้นเหลือท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวมันจะเสร็จโกงช่างสายล่าไหมท่านผู้ชมเนี่ยฮะ เอาละเอาละท่านผู้ชม
ช่างมาเจอไม้ตรงนี้โอ้โหต้องบอกเลยรูแหลกท่านผู้ชมมานี่ท่านผู้ชมดูก่อนนะท่านผู้ชมเนี่ยนี่ครับผมตรงนี้หนึ่งรูนะครับผมเนี่ยนี่โอ้โหรูใหญ่ผมเนี่ยนี่ก็อีกหนึ่งรูนะครับผมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งรูนะท่านผู้ชมไม่นี่โอ้แล้วก็นี่อีกหนึ่งรูนะครับผมนี่ฮะตรงนี้เป็นรูออกนะครับผมเนี่ยโอ้ยนี่รอยใหม่ๆเลยผมนะฮะ เอาจัดเลยนะผมเนี่ยโกงช่างสายลาผมส่วนนี้พังใช้เหยื่อขี้ตายนะจัดไปเลยท่านผู้ชมช่วงนี้เราจับเป็นกันได้นะครับผมเนี่ยโกงช่างสายล่านี่จับเป็นนะครับผมมาปึ๊บขึ้นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมเนี่ยทีนี้เราเอาตัวเนี้ยเข้ามาคล้องผมเรียบร้อยกันเลยนะฮะสวยเลยท่านผู้ชมเอามา น้ำหอมช่างสายล่าเรียกหนูเข้าเหยื่อสองทีท่านผู้ชมหนึ่งสองนี่ครับเอาละท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวช่างจะใส่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะ ช่างจะใส่ไว้แถวๆตรงนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูกันเลยเดี๋ยวช่างจะจัดดีๆผมนะเดี๋ยวช่างจะเอาไม้เสียบไว้ด้วยผมดูกันเลยท่านผู้ชม
มาท่านผู้ชมเราจะลองดูกันว่าคืนนี้มันจะมาไหมท่านผู้ชม <laughs> เอาลองดูกันท่านผู้ชม มันจะมาไหมมันจะออกรูหรือเปล่าเนี่ยมันมาข้างหลังแฮะท่านผู้ชมอ้าวอย่างนี้รู้เรื่องท่านผู้ชมเนี่ยแสดงว่ามันได้กลิ่นน้ำหอมเลยนะมาตามกลิ่นมาท่านผู้ชมมันบอกเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมไอ้ตาเดียวนี่หว่าท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวไอ้ตัวนี้ประสบการณ์ล้นเหลือท่านผู้ชมเนี่ยอ้าว มันจะเสร็จโกงช่างสายล่าไหมท่านผู้ชมเนี่ยฮะ เอาละเอาละท่านผู้ชมใหญ่ด้วยนะผมเนี่ยฮะไม่เล็กนะครับผมโอ้โหอย่างนี้รู้เรื่องท่านผู้ชม ตาฝั่งฝานะผมนะไม่มีแสงนะครับผม ฝั่งซ้ายมีนะ ตัวนี้ไอ้ตาเดียวอีกแล้วท่านผู้ชมเอาลองดูท่านผู้ชม มันจะเข้ากินนะผมนะมันบอกว่าน้ำหอมช่างสายล่าขี้ใต้ช่างสายล่าอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมนะมันพยายามจะเข้านะผมนะแต่มันเช็คก่อนท่านผู้ชมมันได้กลิ่นช่างสายล่านะผมนะมันได้กลิ่นท่านผู้ชมลองดูมัน เอาไงมันวนแล้วท่านผู้ชมนะมันดมมันบอกว่ามันมีกลิ่นแปลกๆผมเนี่ยพอช่างนี่แหวกหมดเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เป็นไงเป็นยังไงเอาไหมเอาไหมมันจะเข้าไหมท่านผู้ชมนะมันดมอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมนะสังเกตดูนะท่านผู้ชมเอาดูกันเราลองดูพฤติกรรมของมันนะท่านผู้ชมนะลองดูซิว่ามันจะทำยังไงนะก่อนที่มันจะเข้านะผมนะมันจะเข้าหรือไม่เข้ายังไม่รู้นะครับผมเนี่ยแต่ที่แน่ๆนะมันมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอาดูมัน ยังไงตรงนี้หน้าปากรูนะครับผมเนี่ยช่างก็แหวกไว้นะผมนะเพื่อให้เราได้มองเห็นกันนะครับผมเนี่ย <laughs> เอาดูมามันบอกมันได้กลิ่นช่างสายลายอยู่แถวนี้นี่หว่าเฮ้ยแต่ช่างมองไม่เห็นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยช่างอยู่ในรูเปล่าวะ <laughs> ดูมันดูมันท่านผู้ชม มันมุดเข้าไปดูฝั่งนู้นท่านผู้ชมเนี่ย เอา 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 วนกลับมาฝั่งนี้ต่อท่านผู้ชม มันบอกช่างไม่อยู่แล้วนี่หว่าท่านผู้ชมเนี่ย อ้าว ฝั่งนี้ไม่มีตาแล้วครับผมเนี่ย ตาไม่มีแสงท่านผู้ชมเนี่ย เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้วท่านผู้ชมนี่ครับ เอา ลุ้นเลยท่านผู้ชม ลุ้นให้มันเข้าไปกดท่านผู้ชมเนี่ย เข้าอีก นั่นแหละ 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 เอา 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 ลุ้นเลยท่านผู้ชม ยกขึ้นไปแล้วท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้ย เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ครับ ไม่เหลือ รุ่นนี้ผมบอกเลย เข้าไปไม่มีทางรอดนะผมเนี่ย ขึ้นหลังกรงไม่แล้วผม ไปดูกันตอนเช้าผม ไปฮะ
เอาละท่านผู้ชม ช่างเห็นแล้วรู้สึกว่าเหมือนแรง เหมือนกรงมันปิดนะ เดี๋ยว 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 ลองดูดิ ดูสิ ใช่ไหม ใช่ไหม นู่น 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 กระดุก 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 อะไรกระดุก กระดุก เฮ้ย ใหญ่ไหม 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 โอ้ย เบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม เอา เอาละ เอา เสร็จครับผมนี่ครับ โอ้โห ดู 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 ไง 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 ไม่เหลือนะครับผมนี่ครับ นี่เลยท่านผู้ชม นี่ นี่ นี่ท่านผู้ชม เอา โอ้โห นี่ แหม ครับผมเนี่ย เหยื่อขี้ใต้ครับผมเนี่ย อ้าว โอเคท่านผู้ชมเนี่ย สนใจผมเนี่ย กรงช่างสายล่า ขี้ใต้ช่างสายล่า น้ำหอมช่างสายล่า ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผม สวัสดีครับ